มาดูเรื่องของตัวเงินตัวทองกันต่อเมื่อวานนี้เราพาไปดูเรื่องราวของตัวเงินตัวทองที่มัน
ใช่
ได้ทอง
ถูกต้องเมื่อวานนี้ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านใช่ไหมคะเจ้าของบ้านเขาก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเอาทองเนี่ยไปคล้องคอแล้วก็จะได้โชคได้ลาภแต่ว่ามาคราวนี้เราไปเจอตัวเงินตัวทองลงไปเล่นน้ำทะเลในจังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ อา ครับ
นี่คุณดูภาพวงกลมสีแดงนะคะคือ
มันจะตัวเล็กหน่อย
ใช่เป็นตัวเงินตัวทองขนาดเล็กค่ะประมาณ 50-60 เซนติเมตรพบอยู่บริเวณริมชายหาดสุชาดาตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองมีนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านเขายืนดูกันแบบงงมากเลย
ครับ
และเนี่ยเมื่อสักครู่ก็มีสุนัขวิ่งไล่
อืม
เห่าตัวเงินตัวทองที่กำลังน่าจะเล่นเซิร์ฟอยู่คุณ
<laughs>
โต้คลื่นอยู่แบบนี้เห็นไหมคุณดู
โอ้อันนี้คือ
โต้คลื่นอยู่ริมชายหาด
ไม่ใช่มันนอนหมดแรงเหรอ
อาบแดดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้นอนหมดแรงเหมือนกำลังสนุกเลยเนี่ยคุณดูเล่นน้ำด้านนายวิมลเที่ยงตรงดีประธานวิสาหกิจชุมชนร้านค้าร้านอาหารชายหาดสุชาดาเขาบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคุณที่ได้เห็นตัวเงินตัวทองออกมาวิ่งอยู่ริมชายหาดต้องบอกกันว่าปกติแล้วนะคุณผู้ชมตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาจะอยู่ในแหล่งน้ำจืด
<laughs> โอ้ ครับ อืม
ก็เลยคาดว่าลูกตัวเงินตัวทองเนี่ยน่าจะมีอายุไม่กี่เดือนเท่านั้นถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต้องโดนเหล่าบรรดาสุนัขเมื่อสักครู่เนี่ยรุมกัดแน่เลยก็เลย้ช่วยกันค่ะจับแล้วก็ไปปล่อยบริเวณริมแม่น้ำที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ
โอ ครับ
โดยชาวบ้านในพื้นที่เขาก็มองว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่แปลกอะเนาะโดยเฉพาะในช่วงสิ้นเดือนต้นเดือนแบบนี้ก็เลยไปเสี่ยงโชคขอโชคขอลาภกันจากเจ้าตัวเงินตัวทองนี้นะคะเพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้พบเห็นตัวเงินตัวทองเนี่ยก็จะนำโชคนำลาภความเป็นสิริมงคลเข้ามาแก่ชีวิตนั่นเองนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
อ่ะก็ไปดูกันวันนี้ก็ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพอดีเลยนะคุณ
<laughs> อ้าวก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ที่เห็นเนี่ยคือ
ค่ะ
มันแปลกตรงที่ว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ
มาอยู่ในทะเลไง
อยู่ในน้ำจืดใช่ไหมเนี่ยอยู่ๆมันมาเล่นทรงเล่นเซิร์ฟอย่างที่น้องใบตองบอกแปลกดีจริงๆเออ
ใช่ ใช่มาอาบแดดเล่นเซิร์ฟท่านนี้คุณโต้คลื่นสุดฤทธิ์
แหมคุณน่าจะแลบลิ้นด้วยนะ
ฮะคุณ
<laughs>
ดิฉันยังไม่เหมือนค่ะ นะคะ
แซวเล่นน่ารักเฮ้ยพอแล้ว